สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ครับ เรามาอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะฮะเป็นบรรยากาศในช่วงเช้าครับ เวลา 8:35 นาทีครับ นี่นะสถานีสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยรูปปั้นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 2 ครับขบวนรถรวมขบวนที่ 489 สุราษฎร์ธานีคีรีรัตน์นิคมครับ GK 4017 รอเวลาออก 16:55 นาทีช่วงเย็นครับ ขบวนรถที่จอดเทียบที่ชานชาลาที่ 3 ครับโดยพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 40 ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับรอเวลาออกต้นทางสุราษฎร์ธานี 9 นาฬิกาตรงครับ ดีเซลรางคันนำขบวน 40 2525 ครับ ตอนนี้เติมน้ำทำความสะอาดก่อนทำขบวนรถออกนะครับ มาที่คันสุดท้ายของขบวน 40 ครับ 2524 นะ จะเป็นคันสุดท้ายที่เป็น รถรุ่นผอมนะครับ แล้วก็ 2525 ถัดไปซึ่งนั่นคือคันนำของขบวน 40 จะเป็นรถรุ่นอ้วนนะ ก็ผู้โดยสารกำลังขึ้นขบวนรถนะครับ วันนี้ขบวน 40 ยาวถึง 4 คันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะ โอ้ย เรามาดูเรียงรายคันกันเลยดีกว่านะครับ คันนำนะ 2524 เป็นรถ รุ่นผอมชนิดมีห้องขับนะครับ มีตั้งแต่หมายเลข 2513จนถึงหมายเลข 2524 นะครับ โดยคันนี้เป็นคันที่ 4 ตู้เสริมนะครับ นี่นะ 2524 คันถัดมานี้ 2121 นะครับ ก็เป็นรถชนิดไม่มีห้องขับนะครับ คันที่ 3แล้วก็เลข 635 นะ ไปที่หลักกิโลเมตร 635 นะครับใส่สุรา คันถัดมานี้ 2125 นะฮะไม่มีห้องขับนะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าถ้ารถมีห้องขับนี้จะขึ้นต้นด้วยหมายเลข 25 ส่วนรถที่ไม่มีห้องขับนั้นจะขึ้นต้นด้วยหมายเลข 21 นั่นเองนะครับ คันถัดมานี้ 2525 นะครับ รถอ้วนนะฮะ รถอ้วนก็มีตั้งแต่ 2525 จนถึงหมายเลข 2540 นะครับ มองกลับไปเล็กน้อยนะ โอ้โหเนี่ยฮะ นี่นะก็เป็นรถไม่มีห้องขับนะครับ ริ้วสวยมากเลยนะ รถมีห้องขับประกบรถไม่มีห้องขับ 2 คัน นะคันที่ 1 ครับ คันนำของขบวน 40 อีกประมาณ 20 นาทีก็จะได้เวลาออกนะ ตอนนี้ 8:40
ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับ
นาที
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
เตรียมออกจากต้นทางสุราษฎร์ธานีครับ 9 นาฬิกาตรงครับ 4044 ไปบ้านทุ่งโพครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ 40 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่ 3 ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีไชยาท่าชนะละแมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
9 โมงตรงฮะได้เวลาขบวน 40 ออกสุราษฎร์ วันนี้ยาว 4 คันเลยนะครับ จะไปถึงที่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ 6 โมง 5 นาทีนะครับตอนเย็น ก็มี GA 4530 จอดเป็นรถจักรสำรองในย่านสุราษฎร์นะครับ เวลาขบวน 40 ครับ ออกจากต้นทางสุราษฎร์ธานี ออกจากสุราษฎร์ธานีแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ชัยยาต่อไปครับ ออกสุราษฎร์แล้วครับ ที่ชานชาลาที่ 2 มีริ้วรถนอนแดวูจอดอยู่ 2 คันนะครับ ริ้วที่จะพ่วงกับขบวน 86 ในช่วงเย็นนะ คันที่ 14 นะ ส่วนคันด้านหน้านู้นคันที่ 13 นะครับ เราพ่วงกับขบวน 86 ในช่วงเย็น ในย่านยังมีรถจักรจอดอยู่1คันด้วยนะครับ เป็น GAC 530 นะ วัยรุ่นอเมริกันนะครับ 2538 นะนำเข้ามา
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี สุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ 445 ต้นทางจากสถานี ชุมพร ปลายทางสถานี ชุมทางหาดใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the local train number 445 from Chumphon to Hat Yai Junction. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
ขณะนี้เวลา 9:35 นาทีครับขับรถเข้าสู่สุราษฎร์ธานีชานชาลาที่ 1 รถท้องถิ่น 445 ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ครับ ALSTHOM 4203 ออกวาระมาใหม่นะ โอ้โห สวยงามมากครับ ไฟ LED นะ แหมงามจริงๆนะโอ้โหพ่วงยาวด้วยนะครับวันนี้ ปิดท้ายด้วยบชส166 บน 445 ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ถึงสุราษฎร์ ALSTHOM 4230 ครับ เดี๋ยวไปที่หน้าหัวรถจักรกันนะครับ
ขอเรียนผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้รถตำรวจจราจรขบวนรถเลขที่
4230 4203 นะครับ
405 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมพรปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ
ใหม่จริงๆนะ
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจากผู้โดยสารที่สถานีต่อไป
เดี๋ยวปล่อยออกจากสุราษฎร์ครับ
ต่อไปอยู่ใน
9:40 นาทีครับ ได้เวลาขบวน 445 445 ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ครับ ออกจากสุราษฎร์ธานี ALSTHOM 4203 ออกวาระมาใหม่ สวยงามมากเลยนะ เป็นรถจักรในรุ่น 42 นะครับ HK ซึ่งเพื่อนร่วมรุ่นนะฮะ เพื่อนร่วมรุ่นมีตั้งแต่ 4201 จนถึงหมายเลข 4230 นะฮะ นี่ออกจากสุราษฎร์แล้วนะครับ โอ้ สีสวยจริงๆเลย ผลงานฝีมือช่างมักกะสันนะครับ ปิดท้ายบชส166 แล้ว แม่เสียดายนะ ถ้าคันที่2เป็นสีเขียวด้วยจะสวยมากเลยนะ ออกจากสุราษฎร์ธานีแล้วครับขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 445 445 ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ครับออกจากสุราษฎร์ธานี ALSTHOM 4230 นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ